สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโครงการ light03up.study นะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอและแนะนำเกี่ยวกับโครงการ light03up.study ค่ะ โดยมีความเป็นมาจากการที่การศึกษาของประเทศไทยในทุกวันนี้ มีระบบการศึกษาที่เด็กนักเรียนนักศึกษา ต้องเรียนหลักสูตรที่เยอะ ทำให้เกิดการเพลียท้อและหมดไฟ พวกเราจึงอยากเข้าไปช่วยเหลือในส่วนนั้นของทุกๆคน ด้วยวิธีที่ทันสมัยและเป็นที่สนใจของสังคมในทุกวันนี้ คือการใช้โซเชียลมีเดียมาเป็นสื่อกลาง ที่ทุกๆคนจะสามารถเข้าถึงได้เป็นวงกว้างค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการเรานะคะ เพื่อเป็นสื่อกลางในการส่งกำลังใจในการเรียนให้แก่นักเรียนนักศึกษา และเพื่อนำเทคนิคและคำแนะนำต่างๆ ไปต่อยอดในการศึกษาค่ะ โดยโพสต์แรกนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยคำแนะนำ 5 วิธีจดเลคเชอร์ค่ะ ซึ่งเราได้รวบรวมแต่ละวิธีที่เข้าใจง่าย และทุกๆ คนสามารถทำตามได้อย่างแน่นอนค่ะ ต่อมาจะเป็นการแนะนำ 5 ร้านนั่งชิลสำหรับอ่านหนังสือ โดยพิกัดที่เราได้ปักหมุดไว้คือรอบๆ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ค่ะ ใครที่เป็นสายคาเฟ่และอยากนั่งอ่านหนังสือไปด้วยต้องห้ามพลาดเลยนะคะ โพสต์ต่อไปทางเราได้รวบรวมเพลงสำหรับตอนอ่านหนังสือ เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงสบายๆ และอ่านหนังสือไปพร้อมๆกัน เพื่อเป็นการผ่อนคลายไปในตัวค่ะ โพสต์ต่อไปเราได้รวบรวมแอปเกี่ยวกับการเรียนมาให้ทุกๆ คนได้ใช้ไปด้วยกันค่ะ และแต่ละแอปสามารถนำมาใช้งานได้จริงๆ โพสต์ต่อไปสำหรับคนที่หมดไฟและท้อนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาอ่านข้อความฮีลใจ เพื่อให้ทุกคนได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้งค่ะ โพสต์ต่อไปเป็นโพสต์ชื่นชมให้รางวัลตัวเอง ที่พยายามกับทุกๆ อย่างจนค่อยๆ ผ่านมาได้ การชื่นชมตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ อย่าลืมชมตัวเองกันนะคะ โพสต์ต่อไปเป็นไอเทมที่รับประทานช่วงอ่านหนังสือค่ะ ทางเราได้รวบรวมทุกอย่างที่คิดว่าดีมาให้ทุกคนได้รับประทานกันนะคะ โพสต์ต่อไปเป็นการแนะนำ 5 เทคนิคอ่านหนังสือฉบับเร่งด่วน สามารถประหยัดเวลาได้อย่างมากสำหรับคนที่อ่านหนังสือไม่ทันค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ทาง light03up.study ได้จัดขึ้นให้ทุกคนได้มาเล่นเกม เพื่อผ่อนคลายกันนะคะ โดยการถ่ายรูปท้องฟ้าที่ตัวเองชอบ พร้อมใส่ข้อความให้กำลังใจเพื่อเป็นการให้กำลังใจต่อๆกัน และทำการแท็กสตอรี่ @light03up.study ค่ะ